จุกแน่นท้องรู้สึกไม่สบายท้อง เกิดจากการที่เรากินเร็ว กินเยอะ กินอาหารจำพวกแป้ง หรือว่าอาหารที่มีโซเดียมสูงๆค่ะ วันนี้นะคะ Refreshy Clinic นะคะ จะพามาดูการนวดไล่ลม เพื่อเป็นการรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อจะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ อาการท้องอืดในทางแพทย์แผนไทยนะคะ ก็คือลมในท้องแล้วก็ลมนอกลำไส้นะคะ เกิดการกำเริบค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังมีสาเหตุอื่นๆค่ะ อย่างเช่น ความเสื่อมของไฟในร่างกายค่ะ ไฟที่ว่าก็คือไฟย่อยอาหารนั่นเองค่ะ เมื่อเราย่อยอาหารไม่ได้ทำให้ท้องอืดนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะ เกิดความไม่สมดุลของธาตุทั้ง 4 ดินน้ำลมไฟค่ะทำให้ธาตุทั้ง 4 ที่ไม่สมดุลนะคะ ไปกระทบธาตุลมทำให้ลมกำเริบขึ้นนั่นเองค่ะ การรักษาท้องอืดในทางแพทย์แผนไทยนะคะ ก็จะมีการทำหัตถการร่วมกับการนวดไล่ลมนะคะ จะเป็นการกระตุ้นการทำงานของลำไส้ค่ะทำให้เกิดการย่อยหรือว่าทำให้เกิดการทำงานของลำไส้ได้ดีขึ้นค่ะ เป็นการนวดโกยท้องค่ะ ตามทางเดินของลำไส้ในท้องเลยนะคะ ก็จะนวดโกยนะคะ เข้ามาที่จุดกึ่งกลางหรือว่าสะดือนั่นเองค่ะ ก็จะนวดอยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ คนไข้นะคะที่ถูกนวดนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามีลมหรือว่ามีอะไรวิ่งอยู่ในท้องนะคะ บางทีก็จะมีเสียงลั่นออกมาดังจ๊อกๆเลยค่ะ หลายๆคนนะคะก็จะถามว่านวดแล้วทำไมถึงยังไม่เรอทำไมถึงยังไม่ผายลม การผายลมหรือการเรอนะคะ จะเกิดได้เฉพาะบางรายเท่านั้นจะไม่เกิดทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ สนใจอยากจะเข้ามานวดไล่ลมพร้อมกับการเผายารักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ สามารถเข้ามารักษาได้ที่ Refreshy Clinic ทั้ง 2 สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาอุดรธานีหรือสาขาขอนแก่นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ